สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ชวนชื่นพาร์คอ่อนนุชวงแหวน ตัวโครงการนะคะจะตั้งอยู่ติดกับถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออกเขตประเวศค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่เดินทางสะดวกสบาย เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนอ่อนนุช ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า ถนนบางนาตราด และถนนลาดกระบัง แถมยังเชื่อมต่อเข้าออกเมืองได้สะดวกด้วยนะคะ ด้วยทางด่วนหลักสองเส้นทาง ใกล้ทางด่วนบูรพาวิถีและมอเตอร์เวย์ ใกล้รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์บ้านทับช้างเพียง สี่จุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็เนื้อที่ดินนะคะ สามสิบหก ตารางวาค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตารางเมตร มีด้วยกัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ห้องชั้นล่างนะคะ ที่จะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ ด้านข้างนะคะ เจ้าของก็มีต่อเติมนะคะ ก็จะเป็นบริเวณพักผ่อนค่ะ บ้านหลังนี้ต่อเติมเต็มเกือบเต็มพื้นที่ค่ะ ก็มีต่อเติมด้านข้าง เป็นบริเวณพักผ่อน ต่อเติมหลังบ้าน ต่อเติมพื้นที่ซักล้าง ต่อเติมห้องเก็บของนะคะ แล้วก็ต่อเติมลานจอดรถหน้าบ้าน หลังคาโฟมกันความร้อนค่ะ จริงๆเจ้าของทำเพื่ออยู่เอง แต่ว่าพอดีมีเหตุต้องย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยตัดสินใจขายค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ได้มาดูนะคะ ต้องชอบแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านมือสองที่สภาพมือหนึ่งมากๆค่ะ เจ้าของดูแลทุกอย่างดีมากๆเลย คือใครได้เป็นเจ้าของคนใหม่เนี่ยโบบอกเลยว่าโชคดีมากๆ และนี่คือบรรยากาศของส่วนกลางชวนชื่นพาร์คอ่อนนุชวงแหวนนะคะ เอาเป็นว่าหากใครสนใจนะคะ บ้านแฝดชวนชื่นพาร์คอ่อนนุชวงแหวน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านบนได้เลยนะคะ โบยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ